สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวไทยทุกคนที่ติดตามดูคลิปมาในวันนี้ก็ปาเข้าไปก็ประมาณ 300,000 กว่าคนแล้วค่ะ <laughs> ดีใจมากเลยไม่น่าเชื่อว่าตัวเองจะมีคนติดตามชมคลิปขนาดนี้นะคะ คือวันนี้ที่ม่านจะมาเล่าให้ฟังก็คือว่าอาจจะที่เกริ่นไปตะกี้นี้ว่ามีคนติดตามแล้วก็ดูคลิปม่านประมาณ 300,000 กว่าคนอะคือจริงๆพอเราเห็นว่ามันเป็น 300,000 วิวเราก็ดีใจเราก็ไม่อยากพูดหรอกเนอะอะไรแบบเนี้ยมันก็อายอะ <laughs> บ้าจริง <laughs> อายนะพี่ชายโห 300,000 กว่าคนนะที่พูดมาตะกี้นี้โกหกหมดเลยนะคะแปว คือแงะ เล่าให้ฟังเฉยๆก็ไม่มีอะไร ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนห้องแล้ว ตอนนี้สีห้องก็จะแบบเป็นธรรมดา อ๋อ ตรงนี้เป็นสิ่งของที่รื้อออกมาเพราะว่ากว่าจะหาอะไรได้ พอดีรีบออกไปข้างนอกตะกี้ก็เลยยังไม่ได้เก็บนะคะ สีห้องก็จะเป็นโทนธรรมดาธรรมดาสีฟ้า อะไรอย่างเงี้ย ตะกี้กลับมาก็ connect อินเทอร์เน็ตที่นี่ไม่ได้ connect อินเทอร์เน็ตที่นี่ไม่ได้ก็พยายาม connect นึกว่าเอ้ย password ผิดหรือเปล่าจริง password ก็ไม่ผิด แต่พอดีโชคดีที่Wi-Fi มันอยู่ห้องเราคิดว่าน่าจะเป็น เต็มอะค่ะ คือเหมือนประมาณว่า Wi-Fi ตัวนึงเนี่ยมันก็อาจจะ connect ได้สักประมาณ 4 เครื่อง 5 เครื่อง 6 เครื่องอะไรก็แล้วแต่ไป แต่แบบตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาใช้กันกี่เครื่อง ก็เลยพอดีมันอยู่ห้องเราเราก็เลยใช้วิธีนี้ค่ะ นี่ Wi-Fi อยู่ห้องเรา ตะกี้มันก็ถอดปลั๊กออกเลยน่ะ ทุกคนก็คงหลุดเนาะ แต่มันก็รีบเข้า ตอนแรกก็ยังเข้าไม่ได้ค่ะ ของคนอื่นก็คงแบบว่าเหมือนยังค้างอยู่ยังไม่หลุดอะไรเงี้ย มันก็เลยถอดประมาณ5 นาที 5 นาที แล้วก็เตรียม connect ใหม่ในที่สุด ทั้ง iPad iPhone แล้วก็ Samsung ของมันสามารถ connect ได้หมดเลย 3 เครื่อง <laughs> ดีใจอ่ะ ฉันใช้อินเทอร์เน็ตได้นะบ๊ายบายนะชาวไทย เอ้ยไอ้ตะกี้ที่บอกว่า 300,000 คนน่ะล้อเล่นนะคะ บายค่ะ